นะครับ วันนี้จะมาหาไส้เดือน เอาไปตกกุ้ง ดูที่ชื้นๆ แฉะๆ เขี่ยๆ ดูเดี๋ยวก็เจอ อันนี้แฉะไป ไอ้นี่เจอแล้ว ตัวเบ้อเร่อเลย แข็งแรง โอ้ นี่ใช้ได้ปะเนี่ย ใหญ่ไปเปล่าวะ เอาดิ เดี๋ยวขาด เดี๋ยวขาด นี่ตัวที่สอง มีอีกเยอะ นี่เห็นไหม นี่นะ นี่เล็กไป โอ้ เจอตัวใหญ่แล้ว นี่กำลังสวย ไซส์สวย ตัวเล็กไม่เอานะ นี่ตัวใหญ่ อุ้ย ขาดเลย นี่ ไม่ออกหมดเลยนะ แน่นซะนะ เหลือเฟือ พอ พอ ไปตกกุ้ง